สวัสดีครับ ช่อง YouTube Channel รถไฟไทย Trainthai HD ตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม มาพบกับขบวนรถด่วนที่ แปดสิบหก ต้นทางนครศรีธรรมราช ปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ทำขบวนโดยรถจักร Q S Y มาแล้วครับกับรถจักร Q S Y ห้าสองสี่เจ็ด วิ่งมาอย่างรวดเร็วนะครับ หลังจากช้ามากเลย หลังปรับเวลาใหม่ ขอบคุณกันด้วยนะสำหรับการติดตามรับชม และติดตามคลิปใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ